สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดท่าล่อในงานอัฐมีบูชาพระพุทธเจ้านะคะ ที่วัดท่าล่อ แล้วเราก็ได้รับเกียรติจากพี่ณรงค์นะคะ ซึ่งเป็นชาวท่าล่อจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของ Klong Yao ท่าล่อค่ะ ขอเชิญพี่ณรงค์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์นะครับเป็นชาวตำบลท่าล่อนะครับที่ได้เกิดและโตสัมผัสมากับตำบลท่าล่อนะครับเมื่อสมัยผมเป็นเด็ก ผมเคยเห็นรำวง Klong Yao นะครับอยู่ที่หมู่สองของตำบลท่าล่อชื่อ Klong Yao ลุงรอดนะครับ และเมื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา เนื่องจากลุงรอดแก่ตัวลงแล้วก็ วงก็ถูกยุบไป แต่มา มาเมื่อปีที่แล้วนี้นะครับลูกหลานชาวตำบลท่าล่อก็อยากจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของชาวตำบลท่าล่อและของไทยเอาไว้ให้ลูกรุ่นหลานได้ดูต่อนะครับก็เลยได้นำ Klong Yao มา ช่วยประชาสัมพันธ์ในงานอัฐมีบูชาวันทาพระพุทธเจ้าในค่ำคืนนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะอยากให้พี่ณรงค์ช่วยเชิญชวนคนมาเที่ยวท่าล่อหน่อยค่ะ
ครับก็ สำหรับผมชาวท่าล่อนะครับยินดีต้อนรับ พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไทยเลยนะครับเอามาร่วมงานรำลึกวันถวายพระสรีระของพระพุทธเจ้าหรือที่เรารู้จักกันว่า งานอัฐมีบูชานะครับซึ่ง จัดขึ้นไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะครับเป็นการรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธนะครับที่พระพุทธเจ้าของเรานะครับว่าได้ เป็นเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วใน ในวันที่ที่แปดนะครับแรมแปดค่ำเดือนหกนะครับก็จะเป็นงาน ถวายพระเพลิงสรีระของพระพุทธเจ้าซึ่งพวกเราชาวตำบลท่าล่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้รำลึกนึกถึงนะครับ ในวันอัฐมีบูชานี้นะครับเพื่อไม่ให้สูญหายไปนะครับ
ค่ะ แล้วได้ทราบข่าวว่า พระพุทธรูปเนี่ยมีอายุเก่าแก่มากกี่กี่ปีคะ
ครับปางนี้นะครับตั้งแต่สมัยปลายปลายกรุงศรีอยุธยานะครับที่กรมศิลปากรได้มาตรวจสอบนะครับแล้วก็หลวงตะกิมนะครับได้อันอ่าได้เชิญอัญเชิญมาจาก อ่าแถวอยุธยานะครับแล้วมาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าล่อที่วิหารหลวงตะกิมนี้นะครับ
ค่ะ ทราบข่าวว่าอายุถึงสองร้อยปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอายุสองร้อยปีนะครับแล้ววัดท่าล่อยังมี ภาพจิตรกรรมฝาผนังอย่างสวยงามเลยครับและกรมศิลปากรได้เข้ามาร่วมบูรณะรักษาไว้อยากให้ คงคู่ให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้มา สัมผัสแล้วก็ความอลังการความงดงามนะครับทั้ง อะไรนะพระพุทธเจ้าเข้านิพพานปางพระพุทธเจ้าเข้านิพพานแล้วก็ แล้วก็ ภาพจิตรกรรมฝาผนังอายุร้อยกว่าปีนะครับสองร้อยปีนะครับ ซึ่งทางกรมศิลปากรเนี่ยรับรองว่า สวยงามจริง ๆ นะครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ณรงค์มากนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ Klong Yao ของเราที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราคิดว่าเราอาจจะได้ภาพกิจกรรมฝาผนังของวัดท่าล่อ
ครับ
มานะคะ ในโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสเราคงได้นำเสนอ
ครับผม
กิจกรรมฝาผนังที่วัดท่าล่อนะคะ
ได้ครับครับ
วันนี้ขอขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ ที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ